ก็สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็ <laughs> ตื่นเต้นมาก ก็หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ เนื่องจากวันนี้หนูมาคนเดียว หนูอาจจะขออนุญาตอ่านจากสคริปต์บ้างนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ใดที่เสียหายต่อต่อตัวเองหรือว่าผู้ที่ถูกกล่าวถึงนะคะ ก็ขอเข้าเรื่องการแถลงข่าวในวันนี้นะคะ พี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็แฟนคลับน่าจะเห็นกันว่าหนูหายหน้าหายตาไปนาน รวมถึงผลงานเพลงที่ออกมาแค่เพลงเดียวในระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมา ปีที่แล้วปี สองพันยี่สิบ เป็นปีที่หนูบรรลุนิติภาวะพอดี แล้วก็ เป็นปีที่แย่ที่สุดสำหรับหนู สำหรับหนูมันเป็นปีที่แย่กว่าการที่ต้องมาเจอโรคระบาดอีก หนูไม่คิดว่าตอนอายุ ยี่สิบเอ็ด หนูจะต้องมาเจอเรื่องกรณีพิพาทกับคนอื่น จนต้องมาถึงขั้นขึ้นศาล เพราะว่าจริงๆ หนูก็ไม่ต้องการที่จะมีปัญหาหรือว่าอะไรกับใคร หนูต้องการที่จะจบทุกอย่างด้วยดี แต่ในเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่ต้องการที่จะจบ หนูก็ต้องมารวบรวมความกล้าในวันนี้ที่จะมาแถลงข่าว ประเด็นหลักที่หนูต้องการจะกล่าวถึงคือการที่หนูเป็นโจทย์ยื่นฟ้องค่าย ค่ายเพลงเก่าที่หนูเคยร่วมงานด้วย ทุกคนอาจจะสงสัยว่าหนูฟ้องร้องเรื่องอะไร ข้อกล่าวหาที่เป็นประเด็นหลักก็คือค่ายไม่ได้ปฏิบัติตามสัญญาจนกระทั่งสัญญาสิ้นสุด จึงเรียกร้องค่าเสียหาย เรื่องข้อกล่าวหาค่ายผิดสัญญาผิดในส่วนไหนในตอนนี้หนูอาจจะยังไม่สามารถลงรายละเอียดได้มาก แต่ว่าถ้ามีอะไรอัปเดตก็จะมาแจ้งในส่วนของตรงนี้นะคะว่าตอนนี้ทุกอย่างกำลังรอการพิสูจน์อยู่นะคะ การฟ้องร้องครั้งนี้หนูก็ได้มีการฟ้องที่ศาลที่มาเลเซียไม่ใช่ที่ประเทศไทย ก็มีคนมันก็มีมันมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างค่อนข้างยากสำหรับหนู เพราะว่ามันก็มีทั้งคนที่บอกหนูว่าอย่าฟ้องเลย เพราะว่าทั้งเสียเวลาแล้วก็เสียเงินด้วย แล้วพอมามีโควิดจะไปที่ศาลที่มาเลเซียไง หนูก็ต้องขอโทษเขาด้วยที่หนูไม่ฟังเขา เพราะว่าถ้าหนูไม่ฟ้องร้องเขาอะชีวิตหนูก็ เดินต่อไปไม่ได้ เพราะว่าความฝันของหนูแล้วก็ความหวังของหนูมันมันจบลงตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว แต่หนูก็อดทน หนูก็อดทนฝืนต่อไป เพื่อที่ให้มันจะจบ แล้วหนูจะสามารถเริ่มต้นใหม่ สามารถทำงานต่อไปได้ ตอนนี้ศาลมาเลเซียประทับรับฟ้องแล้ว มันจะจบลงยังไงก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะ แต่สำหรับหนูหนูจะไปให้สุด หนูไม่ต้องการคำขอโทษ แต่หนูต้องการการชดเชยจากค่าย การชดเชยจากค่ายเท่านั้น ที่จะสามารถเยียวยาอนาคตของหนูที่หนูเสียไปสองปีได้ สำหรับการการฟ้องร้องค่าย ก็มีเพียงเท่านี้ในตอนนี้ค่ะ แต่หนูยังมีเรื่องที่อยากจะขออนุญาตแจ้งเพิ่มเติมว่าในตอนนี้ในเมื่อหนูตอนนี้หนูเป็นศิลปินอิสระแล้วไม่ได้อยู่ภายใต้สังกัดใคร หนูก็อยากจะขอฝากเพลงที่จะออกต่อไปด้วย หนูก็กำลังจะมีผลงาน เอ่อ คืออยากจะเสริมด้วยว่าที่ผ่านมาหนูไม่ได้มีงานมาเกือบเกือบสองปีแล้ว ไม่ได้มีผลงานแล้วก็แทบจะไม่ได้มีงานจ้างเลยด้วย หนูก็แทบจะไม่มีเงินที่จะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่หรือว่าอะไร เพราะว่าหนูมีทั้งค่าค่าทนายที่ต้องเสีย แล้วก็ค่าใช้จ่ายส่วนตัวด้วย เพราะฉะนั้นเพลงที่หนูทำเนี่ย มันเป็นผลงานที่มันสร้างมาจากก้อนเงินก้อนสุดท้ายของหนู เพราะฉะนั้นหนูก็อยากจะขอบคุณขออนุญาตขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆท่านด้วยที่ ที่เหมือนกับช่วย support หนูในผลงานต่อไปของหนูด้วยนะคะ ก็ขอบคุณที่ที่ช่วยสนับสนุนให้ฝันของหนูเป็นจริงด้วยนะคะ แล้วหนูก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนด้วยที่ติดตามแล้วก็คอยให้กำลังใจ คอย support หนูถึงแม้ว่าหนูจะหายหน้าหายตาไปบ้างก็ตาม แล้วก็อยากจะขอบคุณพี่ๆสื่อทุกๆคนด้วยนะคะ ที่สละเวลามากันในวันนี้นะคะ ก็ถ้าพี่ๆมีคำถามอะไรก็สามารถถามได้นะคะ
อันนี้สามารถบอกได้ไหมคะว่าเรียกร้องไปเท่าไหร่ในการที่จะ
เอ่อหนูอาจจะยังไม่สามารถพูดตัวเลขตรงๆได้แต่ว่าก็เป็นแปดหลักค่ะ
มีความกังวลใจยังไงบ้างไหมคะแบบเรื่องมันจะต้องไปถึงการฟ้องร้อง
จริงๆ ตอนแรกหนูก็ไม่ได้คิดอยากจะฟ้องร้องจริงๆ เจรจากันมาค่อนข้างนานเป็นเกือบปีอยู่เหมือนกัน แต่ว่าด้วยความที่เราต้องการที่จะทำงานต่อไปมันก็เราก็ต้องเริ่มฟ้องร้องก่อนค่ะ
ที่ผ่านมาเราเสียผลประโย จากจากการทำงานกับค่ายนี้มากน้อยแค่ไหน
อะไรนะคะ
เสียผลประโยชน์เสียผล
ที่เราเสียไป
ผลประโยชน์
เราเสียผลประโยชน์จากการทำงานกับค่ายนี้มากน้อยแค่ไหน
ก็มีเพลงออกมาแค่เพลงเดียวในระยะระยะเวลาสองปีอะค่ะ แล้วก็ก็ไม่มีงาน
ที่ผ่านเขาพยายามจะหางานให้เราไหมคะหรือว่ามีการ support ยังไงบ้างในการแบบสองปีที่เราอยู่ในค่ายเขา
หนูก็ก็มีงานติดต่อมาแล้วหนูก็ส่งไปให้เขาค่ะ
คืออย่างที่ผ่านมาในในการที่เราเป็นศิลปินในสังกัดเขาอะค่ะเราจะมีแค่งานเพลงอย่างเดียวงานอื่นเราสามารถที่จะทำได้ไหมหรือว่ามาติดช่วงโควิดพอดี
มัน
อืม
มันก็เป็นสัญญาที่ครอบคลุมหมดเลยค่ะ ทุกทุกงานทุกรูปแบบเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่ามีงานติดต่อมาแล้วเขา
ใช่
เขาไม่ให้รับหรือว่า
confirm หรือว่ายังไงคะหรือต้องผ่านกระบวนการในการตัดสินใจจากทางค่ายเท่านั้น
มันก็ต้องผ่านค่ายหมดค่ะ ใช่ ก็คือค่ายเป็นคนตัดสินใจว่ารับไม่รับ แต่ว่าหนูก็ส่งต่อหลังจากนั้นก็ก็ตามนั้นนะคะ
แล้วคือส่วนมากค่ายไม่รับเหรอคะ
ก็คือเราให้เขา อะไรนะคะ
ส่วนมากเวลางานติดต่อมาคือค่ายจะปฏิเสธหรือเปล่า
หนูไม่ทราบค่ะ <laughs> ว่ายังไง
แต่สิ่งที่เราส่งไปให้ค่ายก็คือคือเวลาเขาติดต่องานเรามาเราก็ส่งต่อให้ทางค่ายแล้วหลังจากนั้นคือ
ค่ะ ตามสัญญาหนูต้องส่งทุกงานให้ค่ายหมดค่ะหนูก็
แล้วหลังจากนั้นคือมันเงียบไปเลยคือยังไงเอ่ย
บางหนูก็แล้วแต่หนูไม่ไม่สามารถตอบเลยตรงนี้ได้ในตอนนี้ค่ะขอโทษด้วยค่ะ
ทีนี้งานเพลงที่ออกมาหนึ่งเพลงเท่านั้นทางค่ายมันมีโปรเจกต์ที่จะทำเพลงที่สองเพลงที่สามอะไรต่อไหม
มันก็มีการพูดถึงแต่ว่ามันก็
เออ
มันเงียบ
มันไม่มีแผนที่ชัดเจนนะคะ มันมีการเลื่อนอยู่ตลอด
แล้วแล้วการที่เรามาทำเพลงเองมันจะมีผลต่อสัญญาที่ยังมีกับเขาอยู่ไหมคะ
ตอนนี้สัญญาสิ้นสุดแล้วค่ะ ใช่ ตามสัญญาหนูให้ทนายสองคนทั้งทนายมาเลเซียแล้วก็คนไทยช่วยอ่านสัญญาให้ทั้งสองทนายก็เห็นตรงกันว่าสัญญาสิ้นสุดแล้ว ใช่
จริงๆตอนตอนทำสัญญาค่ะได้มีข้อตกลงไหมคะว่าจะต้องมีการทำเพลงจำนวนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยในระยะเวลาสองปี
ภายใน
มีค่ะ ก็มีตามจำนวน แต่ว่า
แต่ว่าได้มาหนึ่ง
ก็ได้มาหนึ่งเพลง จริงๆ หนูก็ทำเพลงค่อนข้างเยอะค่ะ ก็ทำเพลงอะไรหนูก็ส่งให้เขาหมดค่ะ
เขาการันตีว่าจะต้องมีกี่เพลงต่อปีไหมคะ
เอ่อมันจะลงรายละเอียดยังไงดี คือเหมือนกับว่าสัญญามันเป็นเอ่อจะต้องทำห้าเพลงภายในระยะเวลาเก้าเดือนหลังจากที่ออกเพลงแรกมา ซึ่งมันก็ไม่ได้ก็ <laughs>
ซึ่งเราทำเองแต่ว่าเราเอาไปเสนอค่ายแต่ทางค่ายเขาก็ไม่ทำต่อให้ใช่ไหมคะ
บางทีหนูก็ไม่ได้รับคำตอบอะไรค่ะ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันในบางเพลงที่ส่งไป ซึ่งหนูก็ส่งไปเป็นสิบเพลง
เขาไม่ได้ไม่ได้ให้เหตุผลใช่ไหมคะก็คือเป็นการเงียบหายไปเลย
เราเคยถาม
บางทีก็เงียบหายไปแล้วก็กลับมาเขาก็จะบอกว่าแบบทำเพลงกัน จนหนูก็ไม่รู้ว่าเพลงที่ส่งไปมันยังไง แต่ว่าเราส่งไปสิบเพลง ซึ่งหลายๆเพลงเราก็ทำที่อเมริกาแบบมัน production มันก็ค่อนข้างจะคุณภาพอะค่ะ
เราเคยถามเขาตรงๆไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงแบบ
อืม อันนี้
แล้วค่ายเขาไม่ชอบเราด้วย
ก็เขาไม่ชอบ <laughs> ค่ะ
หมายถึงยังไงคะ
หมายถึงยังไงที่เขาไม่ชอบ
มันมันมันไม่ตรงตาม ตาม เอ่อ ตามภาพลักษณ์ที่เขาต้องการให้หนูเป็น
ศิลปินท่านอื่น
หนูเป็นศิลปินคนเดียวในค่ายค่ะ
ในค่าย คนเดียวในค่ายเลยอ๋อ
คนแรกแล้วก็คนเดียว
กับค่ายนี้เซ็นสัญญาไว้กี่ปีอะคะ
อะไรนะคะ
เซ็นสัญญากับค่ายนี้กี่ปี
มันไม่ได้นับเป็นปีๆ แต่ว่ามันนับเป็น เอ่อ เป็นเหมือนอัลบั้มเป็นชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออย่างที่บอกว่า เอ่อ จะต้องออกห้าเพลงภายในเก้าเดือนหลังจากที่ออกเพลงแรกไป ซึ่งมันก็เป็น อี พี หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าย้อนกลับไปเมื่อวันแรกที่เราจะตัดสินใจเซ็นสัญญากับทางค่ายเนี้ยค่ะอะไรที่ทำให้เรามั่นใจว่าอยากจะเซ็นสัญญากับเขา
คือด้วยความที่ อ่า ตอนที่หนูเซ็นมันก่อนประมาณ สองสาม เดือนก่อนที่จะมีเรื่องของโรคระบาดด้วย แล้วก็ เอ่อ ด้วยความที่ก็เรามองว่าเขาเป็นบริษัทที่ค่อนข้างแบบใหญ่ แล้วเราก็เป็นศิลปินคนแรกแล้วคนเดียวของค่ายด้วย เราก็รู้สึกว่ามันดูน่าจะมีความหวังแบบว่าเราน่าจะได้ไปต่อยอดสิ่งที่เรามีอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่จำได้เมื่อปีที่แล้วใช่ไหมที่มาเปิดที่เมืองไทย
ประมาณปีที่แล้วค่ะ
เออไปอ่าเสร็จปุ๊บตอนนั้นมันยังโอเคอยู่ไหมคะสำหรับแนวทางการปล่อยเพลงวันนั้น เอ็ม วี เพลงแรกเพลงแรกที่ปล่อย
หมายถึง เอ่อ
เอ่อหมายถึงว่าการทำงานณวันนั้นน่ะมันค่อนข้างออกมาเหมือนเอ้ยมันเป็นรูปเป็นร่างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันดูแบบมันมีแนวทางณตอนนั้น
มัน แล้วก็ ณ ตอนนั้นหนูก็ คือหนูก็อยู่ในจุดที่หนูอยากออกผลงานแล้วเพราะว่าหนูต้องการทำงานหารายได้
เออ
เพราะว่าพอมันเข้าค่ายแล้วมันงานทุกอย่างมันต้องผ่านค่าย แล้วพอหนูไม่มีงานหนูก็คิดว่าถ้าเรามีผลงานมันก็อาจจะแบบมีโอกาสที่จะได้ทำงานมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกเสียใจกับการตัดสินใจในวันนั้นของตัวเองไหมคะถ้าย้อนเวลากลับไปได้กับการที่เรา
ถามว่าเสียใจไหม มันก็ เราก็ไม่รู้อะเนาะว่าแบบมันจะมาแบบเนี้ย แต่ว่าหนูก็รู้สึกว่ามันก็ทำให้หนูเข้มแข็งขึ้น
ให้กำลังใจตัวเองยังไงบ้างคะในช่วงเวลาที่แบบทุกอย่างมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่
คือต้องบอกว่า เก้า เดือนแรกช่วงของปี สองพันยี่สิบ หนูได้ย้ายไปอยู่ที่มาเลเซีย เอ่อ เพราะว่าค่ายต้องการให้หนูย้ายไปอยู่ที่นั่น เพื่อทำงานให้สะดวกขึ้น แต่ว่าพอจริงๆ พอหนูย้ายปุ๊บ มันเข้าล็อกดาวน์ที่ประเทศมาเลเซียพอดี แล้วหนูก็ติดอยู่ที่นั่น เก้า เดือน โดยที่แบบจริงๆ หนูก็ไม่ได้อยากจะไปอยู่ยาวขนาดที่หนูยอมย้ายเพราะว่ามันยังไม่ได้ล็อกดาวน์ แล้วหนูคิดว่ามาเลเซียกับประเทศไทยมันใกล้ๆกัน หนูก็คงจะคิดถึงบ้าน หนูก็น่าจะได้กลับอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอจริงๆมันก็อยู่ยาว หนูก็ ก็พยายามคุยกับที่บ้านอะไรเงี้ย
ช่วงเวลานั้นต้องอยู่คนเดียว
<laughs> มันก็ทำได้แค่นั้นนะในตอนนั้น
อย่างวันนี้เราหวังในเรื่องของการฟ้องร้องยังไงบ้างคะว่าสิ้นสุดจะยังไง
เอาจริงๆ หนูไม่ได้แบบไม่ได้อยากจะคิดเรื่องการฟ้องร้องเลย หนูก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยในส่วนตรงนี้ด้วย เพราะว่าคือหนูก็เครียดกับเรื่องนี้มาค่อนข้างนานเหมือนกัน คุณพ่อคุณแม่ก็ ก็ช่วยหนูเต็มที่ในเนี้ย ก็พยายามโฟกัสในส่วนที่เราทำแล้วมีความสุขทำแล้วแบบสุขภาพจิตเราดีขึ้น หนูก็โฟกัสในงานในสิ่งที่มันมีอยู่ในอนาคต เพราะว่าจริงๆ หนูไม่ได้อยากจะมาโฟกัสในสิ่งที่มันผ่านมาแล้ว หนูไม่ หนูไม่ได้อยากจะมาพูดถึงด้วยซ้ำ หนูอยากให้มันแบบที่มันผ่านไปก้าวไป
สัญญาสิ้นสุดเมื่อไหร่อะคะ
ประมาณช่วงกลางปีนี้ค่ะ ที่มันสิ้นสุดไปแล้ว
หลังหลังจากที่เราฟ้องไปอะค่ะเขาได้แบบติดต่อมาขอเคลียร์หรือว่าขอคุยกับเราส่วนตัวไหม
ก็มีการเจรจากันค่อนข้างนานนะคะ
เจรจาแต่ไม่เป็นผล
อ่ามันก็เจรจาไม่เป็นผลแต่ว่าหนูไม่แน่ใจว่าพูดได้มากขนาดไหน <laughs> แต่ถ้าแบบ
ทีนี้การร่วมงานต่างประเทศอีกคราวนี้มันจะเราจะต้องพินิจพิเคราะห์ดูให้ดีไหมอะ
หนูว่าอันดับแรกถ้าจะทำจริงๆ ถ้าจะร่วมงานกับต่างประเทศหรือว่าใครก็แล้วแต่จริงๆ คือหนูก็คงจะหาทนายที่ดี
อืม
ก่อนที่จะเซ็นสัญญา แต่ว่าในตอนนี้หนูไม่ได้คิดจะเซ็นกับใครแล้ว คือหนูก็ค่อนข้างเข็ด
อ๋อ ก็ยัง
ใช่หนูหนูรู้สึกว่าการทำงานเองมันมีความสุขมากกว่า ถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยมากกว่า แล้วก็ต้องใช้เงินของตัวเองเยอะ
เตรียมพร้อมยังไงกับการเป็นอิสระคะ
จริงๆ หนูก็เคยมีช่วงหนึ่งที่ทำงานอิสระมาก่อน หนูก็พอจะแบบมีประสบการณ์บ้าง หนูก็รู้สึกว่าครั้งนี้มันก็เป็นเหมือนการเริ่มต้นใหม่สำหรับหนู เพราะว่าหนูไม่ได้มีรายได้อะไรมาแบบสองเกือบสองปี มันก็เหนื่อยนิดนึง แต่ว่าหนูก็รู้สึกโชคดีที่พอหนูทำโปรเจกต์ซิงเกิลใหม่เนี่ย เหมือนพอเราเอาไปเสนอเสนอให้กับลูกค้าแล้วแบบทุกคนก็พร้อมที่จะ support เรา ซึ่งแบบหนูก็รู้สึกดีใจ เพราะว่าหนูก็หายไปนาน หนูก็ไม่ได้คิดว่าเออพอเรากลับมาจะมีคนที่พร้อมสนับสนุนเราเยอะขนาดเนี้ย เพราะว่าเอาจริงๆตอนแรกแบบตอนที่หนูเริ่มต้นทำเพลงเนี่ยแบบแค่แต่งเพลงอะเพลงนี้หนูแต่งเองด้วย หนูยังเครียดเลยว่าหนูจะหาเงินจากไหนมาจ่ายค่าทำเพลงอะ แล้วแบบพอพอเราเริ่มทำไปเรื่อยๆ คือหนูก็แบบไม่รู้ว่าจะทำยังไง แต่หนูก็ทำไปก่อน แล้วพอหนูเสนอโปรเจกต์รูปแบบทั้ง เอ็ม วี แล้วก็เอาเพลงไปให้ลูกค้าฟัง มันก็เหมือนกับว่า คนที่จะพร้อมมาลงทุนกับเรามันมากขึ้นเรื่อยๆ จน เอ็ม วี ตัวเนี้ยมูลค่าในการสร้างทั้งหมดเกือบสองล้านบาท ซึ่งมันขอบคุณค่ะ มันก็เป็นอะไรที่แบบหนูไม่คิดว่ามันจะได้มาขนาดเนี้ย
คือถ้าพลอยไม่ทำเพลงพลอยกลัวว่าแฟนๆจะลืมกันหรือเปล่า
จริงๆสำหรับหนูมันมันไม่ใช่ประเด็นหลัก แต่ว่าหนูรู้สึกว่าการทำเพลงมันเป็นสิ่งเดียวที่ทำแล้วมันรู้สึกมีความสุขที่สุดอะแบบหนูนึกไม่ออกว่า จะให้หนูทำอะไรอย่างอื่นได้นอกจากทำเพลง คือต่อให้เป็นเบื้องหน้าเบื้องหลัง ขอให้ได้ทำเพลง ขอให้ได้ร้องเพลง ขอให้ได้แต่งค่ะ
จากนี้จะทำงานที่ไทยเป็นหลักเลยไหมคะ
อะไรนะคะ
จากนี้จะทำงานที่เมืองไทยเป็นหลักเลยไหมคะ
ตอนนี้ก็จริงๆ ตอนนี้หนูอยากจะทำงานในไทยมากกว่า เพราะว่าเหมือนกับหนูก็ห่างหายจากผลงานในไทยมานาน หนูรู้สึกคิดถึงอยากทำเพลงไทย เน้นเพลงไทยเยอะๆ ในในปีหน้า
หวังจะเซ็นค่ายอีกไหมคะค่ายในเมืองไทย
ค่ะ คงตอนนี้หนูคงไม่เซ็นอะไรกับใครเป็นจริงจัง อาจจะสามารถทำงานเป็นโปรเจกต์ได้ แต่ว่าคงไม่เป็นศิลปินภายใต้สังกัดใครค่ะ
ตอนนี้มีผลงานติดต่อเข้ามาเยอะไหมคะ มีงานติดต่อเข้ามาเยอะไหม
มีงานติดต่อเข้ามาเริ่มมีติดต่อเข้ามาบ้างค่ะ ทั้งเอ่องานร้องเพลงประกอบละครอะไรพวกนี้ด้วยค่ะ ก็เริ่มมีบ้าง ก็ดีใจที่ยังมีคนนึกถึงค่ะ
อืม
งานละครจะมีให้ได้ชมกันไหมคะ
ละครยังไม่แน่ใจค่ะ อาจจะต้องรอดูในอนาคตต่อไปค่ะ แต่ว่าในตอนนี้ก็จะเน้นในส่วนของงานเพลงมากกว่าค่ะ
เพลงใหม่นี้ก็คือได้ฟังปีหน้าได้
เออ
ฝากฝากหน่อยว่าเมื่อไหร่ยัง
ชมปีหน้าใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
ไงบ้าง
ก็เพลงใหม่ก็จะออกวันที่ สิบสี่ มกราคมนี้ ก็อยากจะฝากกับทุกๆคนด้วยนะคะ ก็เป็นเพลงที่หนูก็ตั้งใจแต่งมากๆ ก็หวังว่าทุกคนจะรอชมรอติดตามฟังกันนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะแต่น้องพลอยนั่ง
ขอบคุณค่ะ
insert ก่อนนะคะ
ได้ค่ะ